สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องควาญแสบแนวรอบดึกนะครับ อันนี้คือวิถี ชีวิตการเดินทางของ ระหว่างช้างกับคนครับ แต่กี้พูดไม่เต็มปากครับ เพราะว่าขยับ ตอนนี้ ตัวเล็กหิวน้ำตัวเล็กหิวน้ำ ฮะ ไม่ใช่ไม่โยนไม่โยน หิว ตอนนี้ถุงทองหิวน้ำฮะ เราเดินทาง กลางคืนฮะถ้าช้างหิวน้ำเราต้องรีบให้กินน้ำฮะ เพราะว่าเขาจะได้ มีน้ำ คือ กินอาหารแล้วไม่กินน้ำไม่ดีฮะ ซนไปหน่อยฮะตัวเล็ก เพราะเขาไม่เคยขึ้นรถฮะตั้งแต่เกิดมาเพิ่งขึ้น2 ครั้งฮะ เขาเหมือนเขาเก่งๆฮะ พี่ต้อมก็กำลังอาบน้ำให้ พี่ถุงเงินฮะ ฉีดตัวช้างก่อนต้อมฉีดตัวช้างก่อน ที่เรามัดคอช้างไว้ข้างบนอย่างนี้ครับไม่ได้เป็นการทรมานนะครับเพราะว่า ถ้าเรามัดขาถ้าเป็นการเหตุการณ์ฉุกเฉินฮะมันอันตรายครับสำหรับในความคิดของผม เท่าที่ประสบการณ์เรา เห็น เพื่อนร่วมอาชีพคนทั่วไปครับ ที่เลี้ยงช้างครับ ที่ทำกันเวลารถ คว่ำหรือว่ารถ เกิดอุบัติเหตุครับ เรา ช่วยชีวิตกันยากครับ ถ้าอย่างนี้เราตัดทิ้งเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือช้างไม่ค่อยดิ้นครับปล่อยให้เขาอิสระทางขา แต่ไม่ได้ล็อกแน่นอะไรครับเพราะเชือกคอจะทำให้มันหลวมๆครับ นี่ดูถุงทองฮะ ถุงทองยังอาบไม่ทั่วเลยเนี่ย ข้างหลัง พี่ต้อมของเรา นี่ฮะ ระหว่างเดินทางเราต้องดูด้วยครับว่า เราควรจะต้องทำอะไรบ้างฮะ คือมันจะวางแผน แบบวิชาการไม่ได้นะฮะ มันต้องดูความเป็นจริงครับว่า เราจะทำอะไรครับ นี่ก็ยังซนฮะเหมือนกับ อยากขอสายยางไปเล่นฮะแต่ พี่ต้อมอะควาญต้อมของเรา ยังไม่อนุญาตเท่าไหร่ครับ เริ่ม เขายังเด็กอยู่ฮะเขายัง แยกแยะไม่เป็นฮะ ถุงทองเป็นช้างที่ชอบเล่นน้ำฮะ อันนี้ก็ที่นอนของพี่ถั่วนะครับ ควานถั่ว นี่ที่นอนของควาญต้อมครับ ดูอีกครับว่าพี่ต้อมจะอาบน้ำให้พี่แป้งแบบไหนครับ พี่แป้ง เมื่อตะกี้หิวน้ำ เดี๋ยวด่านหน้าครับด่านหน้าหมายความว่า ตอนนี้เราต้องเสิร์ฟอาหารช้างแล้วครับ น่าจะหาเป็นต้นกล้วยมันก็ เป็นต้นอ้อยครับ เดี๋ยวเลงกันนะระหว่างเดินทางว่าเราจะเจออะไรครับ เราเจอต้นกล้วยเจอต้นอ้อย ต้อม ช้างอาบยังไม่เสร็จเลยน่ะ ฝั่งนี้ ไอ้แป้งอ่ะ ไอ้สายเอามาทางนี้ดิอย่าไปตรงนั้นเดี๋ยวช้างมันเล่น นู้นฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ จอดปั๊ม เอสโซครับ ค่อนข้างจะ สบายนะครับเพราะว่า น้ำไหลดีมาก พี่แป้งเรา เอกลักษณ์ของเขาครับชอบแบบ โชว์งวงแล้วก็ชอบยกงวงครับ การเดินทางกับช้างไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลยครับเดินผมว่า ตอนขามาผมได้เอาลูกมา2 คน น้องผ้าใหม่กับผ้าฝ้ายมาส่งคุณยาย ผมว่า ง่ายกว่าที่เราจะเอา เดินทางกับช้างครับ ก็คือผมกำลังเปรียบเทียบว่า ผมอะ เอาเด็กมา2คนแล้วผมดูแลเอง ง่ายมาก แต่ ตอนเนี้ย ผมบรรทุกช้างกลับ สุรินทร์3เชือกเนี่ย ยากมากครับ ยากยังไงนะฮะ ก็คือต้องดูแลละเอียดอ่อนมากครับลงรายละเอียดเยอะมากครับ อย่างเงี้ยฮะ ต้องดูครับว่าอาบน้ำว่า เขาอยากทำอะไรเขาอยากกินอะไร เขาหิวไหมอะไรเงี้ยครับ ไม่ ฝั่งนี้อะต้อม ตรงแก้มฝั่งนี้ยังไม่ รอบหน้าคงต้องเป็นแม่โบจาครับ พี่แป้งตั้งแต่โควิดครับเดินทางบ่อยมากครับก็เดินทางมาจากเชียงรายครับตอนนี้ก็จะเดินทางกลับสุรินทร์ครับ เรื่องอะไร ผมตื่นนอนใหม่อะพูดไม่ค่อยเก่ง <laughs> พูดติดติดตะขัด ติดติดขัดขัดขนาดพูดว่าติดติดขัดขัดยังพูด ไม่เต็มปากแล้ว พอแล้ว ตอนนี้ก็ แฉะหมดแล้วเดี๋ยวเราขยับรถข้างล่างนี้ก็ จะมีน้ำระบายครับ มีรูระบายเดี๋ยวก็จะระบายออก พี่ทองของเราได้ที่สวยมากนะครับ นี่ฮะเป็นล็อกพิเศษครับเพราะว่า ถ้าปล่อยไว้อยู่ด้านนอกครับเขาก็จะดิ้นแรงครับ ตอนนี้เรามัด เขาไว้ด้านในนะครับมีล็อกให้ ต้องการไม่ให้ดิ้นมากครับ ครับ โอเคครับ ถ้าเรามี การเดินทางจะมาอัปเดต เดี๋ยวเราก็จะถ่ายทำเป็นคลิปให้ชมนะครับ ครับ ช่วยกดติดตามกด แชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> ใครกดอะไรบ้างอ่ะ ช่วยกดให้เป็นกำลังใจให้ ช่องควาญแสบ Channel หน่อยครับ โอเคครับสวัสดีครับ